ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระธาตุพนม พระราชพิธีบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ ปี 20 นะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผง พระครูสุนทร พัฒนาโกศล วัดตโนดนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรีรุ่นพิเศษองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะคะ น่าบูชานะคะพี่องค์นี้นะคะขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังรูปเหมือนหลวงปู่บุตรดาถาวโรองค์นี้ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงเก่าๆ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะพี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นปกโพหรือรัศมีนะคะเก่ามากนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาองค์เล็กเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังก้างปลาองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จข้างยัน ขี่ไก่ ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผง เป็นพระประจำวันพุธนะคะพี่วัด พระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช องค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่น่าจะเป็นหลิงนะคะ เป็นรูปใบโพนะคะพี่รูปหัวใจ อันนี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ ทรงพญาครุฑ ด้านหลัง ด้านบนนะคะพี่ อุดผง สีขาว องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิม หลังมังกรนะคะพี่วัดพนัญเชิงกรุงเก่า องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวย วัดตะโก จังหวัดอยุธยานะคะ รุ่นซื้อที่ดิน ปี 60 นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระเนื้อไม้หลวงพ่อทองอยู่นะคะ วัด เกยชัยเหนือ หลวงพ่อบรมธาตุ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา วัดประดู่ฉิมพีองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธเก่าๆไม่ทราบที่ ด้านหลัง น่าจะเขียนวัดไว้นะคะ แต่เลือนลางมาก ไม่ทราบที่นะคะ พี่ตรงนี้เป็นรูปใบโพธิ์ องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระ พิมพ์เล็บมือนางนะคะ องค์นี้ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนลงยาหลวงพ่อหลิว วัดไร่แตงทองนะคะพี่รุ่นสุขใจ องค์นี้ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อนีน ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมา อุโบสถ วัดโกมุต พุทธ รังสีปี 43องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวร มหาราช หลังวีรชนกล้าบางระจันนะคะพี่ สายเลือดนักรบไทย ปี54องค์นี้ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อแพรวพิกุลทองนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรี องค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะพี่ปี36องค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญ รุ่นสามโพ หลวงพ่อโตนะคะพี่สมเด็จพุทธจารย์โต วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมกรุงเทพ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ เนื้อผง พิมพ์เล็กนะคะพี่เก่าๆน่าบูชาองค์นี้ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ตสมเด็จย่าล้อมเพชร องค์นี้ขอที่250นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ